เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด วันที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด ครั้งนั้นเนี่ยบริษัทประมูล อันนี้ชื่อดังเลยนะของจีนนะชื่อว่า Poly ประมูลองค์ท่านนะครับเนื่องจากคุณภาพของท่านที่เป็นเขียวสดทั้งองค์ ทั้งชิ้น มูลค่าที่ประมูลไปครั้งแรก ปิดไปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้าน เราฟังดูก็แพงมากแล้วนะ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านกับงานแกะสลักหยกชิ้นหนึ่ง หลังจากนั้นปี สองพันสิบสอง ครับ ก็ได้ถูกนำมาสู่สายตาประชาชนอีกครั้งหนึ่ง โดยบริษัทเดียวกันเลยนะครับ Poly Auction ประเมินราคาไว้ พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปีถัดไปเองนะ แค่ปีเดียวนะ คืออาจจะทำกำไรโหดๆ ได้ประมาณสัก หกเจ็ด วงอะแต่เขาเลือกที่จะเก็บเป็นงานแกะสลักแบบนี้ อันนี้คือช่างระดับปรมาจารย์นะ พี่ๆลองดูฝีมือ อันดับ สอง ครับ ชิ้นนี้เป็นสร้อยคอนะครับ เม็ดที่แพงที่สุดก็คือเม็ดกลาง ชื่อของเขาคือ Imperial Green Jade Great Wall นะครับ หรือว่าเทียบกับกำแพงเมืองจีนเลย